พี่เปาใช่ไหมครับ
ครับผม
มาพี่เปาใส่รองเท้าทีหนึ่งครับผมเจ้าบ่าว
พี่เปาพี่เลิฟสวัสดีครับ
เอาไอ้ตีเหรอ
ตอนพี่เปามาแล้ว
เอายังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ
มึงก็ยังไม่ตาย
อ๋อตอนสวัสดีครับตอนสวัสดีครับตอนสวัสดีครับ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 
ครับของครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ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 
โตแล้ว
ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ถึงพี่เปาโคตร
โอ้ย
เมื่อไหร่พี่จะเข้ามาจอยสล็อต
มา
สล็อตอะไร
ยินดีด้วยมา
มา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 
มาเมียคนที่เท่าไหร่นะ
หืม
แต่งนี้
ไม่แต่งเล่นๆเฉยแต่งเอานะแต่งเอาฟินเฉย
ไม่ตัวจริงเหลืออะไรเหลืออะไร
สมิงสมิงที่ลาย
ใครในชื่ออะไร
อืม
นัทชาคือใคร
นาตาชานาตาชานาตาชา
ได้สาวได้ไหมเป็นเมีย
สวัสดีครับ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 
โอเคได้มา
ใหม่ไหมครับ
ไปดิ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 
แต่เราตรงนู้นมันลงไปไม่ได้เลยครับ
อันนี้พูด
ให้มันเริ่ม
พี่เปาสวัสดีครับพี่
เจ้าบ่าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าสาวอยู่ไหนเจ้าสาวไหนเจ้าบ่าวมันเจ้าสาวอยู่ไหนเจ้าสาวอยู่ไหน
เจ้าสาวหน้ารีสกินครับ
อยู่สภา
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไหนอะไอตีทำอะไรไอตีทำอะไรอะ
ฮะ
ฮะ
อาตีว่าวเชิญทางนี้หน่อยครับอาตีว่าวเชิญทางนี้หน่อยครับ
ครับ
เราสองคนจะรับบทพิธีกรถามว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเจอกันยังไงเขาได้กันเมื่อไหร่ท่าไหนอะไรยังไงก็
ได้ครับ
ไปแล้วระหว่างรอสงบเดี๋ยวรอเจ้าสาวแป๊บนึงเจ้าสาวแต่งตัวอยู่
พี่นายอย่างนี้แหละเท่พี่นาย
เดี๋ยวรอเจ้าสาวนะพี่เนาะเดี๋ยวถามพร้อมกันคนละข้อ
ได้ครับลูกชิ้น
พี่เปา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเซเตอร์
ไม่ใช่ครับ
ที่สันทรายหรือ
มักกะเหว่าเราซื้อตือไว้ไก่
ครับผม
แล้วก็สวัสดีครับอยู่กับผมอดุลเชียโบนะครับผมหรือว่าอาตี
ใช่ครับ
ครับผม
เรานึกว่านายเอ็นหลังเนาะ
อุ้ย
มาแล้วเจ้าสาวมาแล้ว
ไม่อันนี้เจ้าสาวจริงๆใช่ไหม
อะไรนะครับ
เจ้าสาวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เจ้าสาวจริงๆหรือเปล่าครับเจ้าสาวแบบในชีวิตจริงไหมครับหรือว่ายังไงครับ
เต็มที่เลยครับตีเปา
อ๋อ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับ
ได้ครับพี่เปาให้พี่เปาสูงสุดพี่เปาถามก่อน
ถามว่าอะไรครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเจอกันมาได้ยังไงเขา
ไม่บอก
กี่ทีแล้ว
คู่ไม่บอกผู้ที่เป็นแขกมาก่อนแนะนำแขกว่าสองเป็นใครอะไรยังไงมันก็
ไอ้บอกแนะนำแขกไปดิแนะนำแขกไป
โอเคครับผมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากว่าเราได้ทำการต้อนรับไปอีกที่หนึ่งแล้วนะก็วันนี้ก็ได้ถือว่าเป็นวันดี วันหนึ่งนั่นก็คือวันแต่งงานของคู่บ่าวคู่สาวนะ คู่ของผู้ชายเนี่ยนี่ก็คือต็อตตินะครับผมส่วนคู่สาวเนี่ยก็จะเป็น นางสาวนาตาชานามสกุลโลโบนอฟ
ครับถามให้
นะ
ใส่รับ
ก็จะ
นาตาชาโลโบนอฟเหรอ
วันนี้นะขอให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกับเจ้าบ่าว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แล้วก็ อยากให้ทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าทั้งสองคู่นี้เนี่ย เขาเจอกันได้ยังไง
ใช่ และหลายคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาของต็อตติแล้ว แต่อาจจะแบบภรรยาของเขาเนี่ยว่าที่ภรรยายังไม่เคยมีใครเห็นเลย เราก็จะมารู้กันว่าประวัติของสาวคนนี้เคยผ่าน
ใครมาบ้าง
เอา
ไม่ใช่
เคยผ่านชีวิตเคยผ่านทำงานอะไรมาไอ้ตีเฮีย
ไม่ใช่ประวัติเป็นความเป็นภาพยังไง แม่
เชิญ
โอเคครับเดี๋ยวแนะนำตัวเจ้าบ่าวสักนิดนึงเจ้าบ่าวเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะ ให้ แขกที่เข้ามาใช่ครับผมแนะนำตัวนิดนึงฮะ วันนี้เจ้าบ่าวชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับผม ชื่อต๊อตติ คุณเอ็มดีนะครับ ก็ขอบคุณแขกทุกคนครับที่มาแล้วก็ไม่ว่าจะต่างเมืองทุกๆเมืองหรือว่า คนที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วทุกๆแก๊งด้วยครับขอบคุณนะครับที่มางานแต่ง
วันนี้คนมาเยอะมากนะคุณมักกะว่าว
ครับไม่ว่าจะแบบว่า
เพื่อชายคนนี้
ขอบคุณครับ
ที่นี่ที่เดียว
เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกครับที่แบบว่า เป็นครั้งแรกฮะใช่หรอ
เจ้าสาว
ไม่เป็นไรครับเป็นครั้งแรกครับที่ผมแบบ เล่น FiveM มาแล้วแต่งงานคือครั้งแรกครับ
ความในชีวิตจริง
ครั้งแรก คนแรกด้วยใช่ไหมนี่เมียคนแรก
ไม่ใช่ครับก่อนจะเจอเขาอีกครับ
อ๋อก็
หยอกเล่นครับพี่ตีหยอกเล่นครับ
ขั้นแต่ง
ใช่ครับใช่อันนั้นแย่เล่นๆเฉย
ผู้ชายคน
ลองแย่ไงลองแย่เล่นไง
ผู้ชายทุกท่านเนี่ยมันต้องเคยมี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พลาดเกิดขึ้นมีความรักอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยมักจะลงเอยกับสาวที่ดู เหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โหแฝงด้วยความพิเศษเต็มมากนะคุณมักกะว่าวเหล่าซือ
ถูกต้องครับเห็นได้ยินมาว่า ผมเห็นได้ยินมาคือมัดใจกันมาโดยตลอด อยู่ปกปักรักษาดูแลไปไหนไปกันไม่ทอดทิ้งกัน
ได้ได้
คือคนรูปหล่ออย่างคุณต๊อดเนี่ยผมต้องบอกว่า คือยากมากนะฮะที่จะแบบ หาคนที่เอาเขาอยู่อ่ะ
เอาเขานี่คือเอาใจ
เอาอะไรครับพี่ตี
เอาใจเอาอกเอาใจเขาอยู่ใช่เพราะเขาเป็นถูอย่างที่บอกด้วยความหล่อความเหลานะสาวๆก็อยากจะเข้าหา แต่ผมก็งงมากเลยว่าทำไมมันถึงคราวที่ว่าคุณต๊อดเลือกที่จะลงหลักปักฐานแล้ว อยู่แบบพร้อมที่จะมีครอบครัวสร้างครอบครัวกับผู้หญิงคนนี้แล้วนี่ผมอยากรู้มาก
อันนี้ใครไอ้ปีเหรอไอ้ปีกับแมนนี่ปะเนี่ย
ก็อีกอย่างหนึ่งก็
ไปแล้ว
คุยกันมา
โอเคครับผม
คุยกันมาได้ประมาณจะเกือบปีแล้วครับ แล้วรู้สึกว่า
ใช่เหรอ
เป็นคนพิเศษครับ พิเศษตรงไหนใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยว
แบบว่า เวลาผมไปไหนอย่างเงี้ยจะถามผมตลอดเลยว่าไปไหนไปทำไม
เขาเป็นห่วงครับ
เป็นห่วงเช็คไงเผื่อแบบว่าเอ้ยจะได้แบบ
นี่แหละครับ
ไม่ได้เขาจะไปรับ
ผมเลยชอบตรงนี้
โอ้
คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดครับ เวลาไปไหน
คือคุยกันปีหนึ่งเลยเหรอฮะ
ใช่ครับในนี้นะ
แล้ว
สุดยอดมากเลยครับ
อ่า ข้างนอกด้วยเหรอครับ
แล้วใครเป็นคนขอแต่งงานนะ ใครเป็นคนขอแต่งงานนะเนี่ยอุ้ย
ผมครับ ผมครับพี่
อุ้ยแล้ว
ก็ ที่เลือกวันนี้ก็คือเป็นวันจันทร์เนาะก็
อ่า
ที่ผมเลือกวันจันทร์ก็ผมเกิดวันจันทร์ครับ
อุ้ยโอ้โหตรงวันเกิดด้วยเท่ากับว่าอีกหน่อยเนี่ยหลังจากที่แต่งงานไปแล้ววันครบรอบแต่งงานกับวันเกิดเนี่ย
ดูเลิกมาแล้วครับ
จะตรงกันเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับเขาเกิดวันอังคารครับผมส่วนผมเกิดวันจันทร์
เออ อุ้ย
อ่า
ครับก็นี่เที่ยงคืนก็เป็นวันอังคารเลยครับ
อุ้ย โอ้โห
วันอังคารแล้วครับเฮีย
เลิกงามยามดีมากนะฮะโอ้นี่แหละฮะทุกท่านนะใครที่ไม่ได้เคยรู้เรื่องราวของความรักของคุณต๊อดวันนี้ก็ได้รับรู้กันแล้วนะฮะว่าทั้งสองคนมีความเป็นมาอย่างไงอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าพิธีกันเนี่ยเดี๋ยวรอให้เจ้าสาวมาก่อนเนาะแล้วก็พิธีกรเขาแคสกันหมดนะครับผมแล้วใครที่มาเข้าร่วมงานถ้ามันเยอะเกินไปบอกวานทีมงานเคลียร์คนหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าเยอะเดี๋ยวมันจะแคส
ครับผม ครับ ได้ครับ อ่า ส่วนแขกที่ แต่งชุดอะไรที่มาร่วมงานเดี๋ยว จะทั้งอนะครับเดี๋ยวให้เป็นอเอาแล้วกันครับ คนละ 1M นะครับผม
เออ โอ้โห เท่ากับว่าวันนี้คนมา800กว่าคน
โอ้โห
ก็เท่ากับว่าคุณต้องจ่าย800 ล้าน
อ่า ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเพราะผมเห็นตอนก่อนที่ผมจะมาที่นี่นี่คือสนาม
ยินดีด้วยครับเฮีย
วิปเปอร์นะ
กอล์ฟ
วิปเปอร์นะ
สนามกอล์ฟเนี่ย
80M พี่ 80M นะคนแจกคนละแสนนะ
<laughs> สนามกอล์ฟเนี่ย
คนละแสนเขา
โอ้โหเป็นหลายร้อยนะผม
ครับพี่
คือ FPS นี่มีเหลือแค่
ย้อนไปย้อนไปดิ
ครับ
10อ่ะ
เสียขาเสียขา
ม
ผมเห็น
เสี
ี
อยู่
ยขาเสียขา
ใครอยากจะถามคุณต๊อดไหมฮะมีแขกคนไหนอยากจะคุยกับคุณต๊อดไหมคุยได้นะตอนนี้อยู่ช่วงที่
เยอะมากครับพี่ คุยได้ครับผมคุยได้ครับ
รอเจ้าสาวนะ
อยู่สุดตีนเหรอ
เจ้าสาวใน FiveM ผมอยากจะบอก
อยากจะถามหน่อย
บอลเพื่อน
ให้รู้ไว้นะครับว่า
มีในใจไหมเพื่อน
สมิง ยังไม่สิ้นลายนะครับ
เสือสมิง
ไม่สิ้นลายนะครับ
โอเค
ผมว่าสิ้นนะสมิงสิ้นลายนะ
ไม่สิ้นนะครับ
เล็บยังมีเล็บอยู่ไหม
มีครับมีเล็บอยู่ครับมีเล็กมีน้อย
อันนี้กูเชื่อนะกูเชื่อนะอันนี้นะ
<laughs> อะไรนะครับ
รักไหมรักไหม
รักครับ
โลก
แล้ว
อันนี้
นี้ไปไหนคนเดียวยากนะ
เหรอครับเจ้าสาวนี่เฮีย
ไหนเจ้าสาว
นี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้
ชื่อ
เอาหัวส้ม
อันนี้พี่กู
อ๋อ
มึงพูดไปเรื่อยนะไอ้เหี้ย
เห็นยืนข้างกันครับพี่นึกว่าเจ้าบ่าว
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ อันนี้พี่ครับอันนี้พี่ชายครับ
อ๋อครับผม
ไม่คุณตอยครับเท่ากับว่าอย่างนี้คุณก็หักอกสาวทั้งเมือง
ครับ โอ้โห
startown เลยดิ
อืม
คือคุณตัดโอกาสหมดเลยนะเนี่ยคือเขาคือคนหลายคนเล็งคุณอยู่นะแต่คือพอคุณจัดงานแต่งแบบนี้คือมันหักอกเขาเลยนะ
อันนี้อยากแต่งหรือจำใจครับ
อันนี้โดนมัดมือชกหรือเปล่าผมถามจริงๆครับผมถามจริงโดนมัดมือชกหรือเปล่า
อันสองครับพี่เปาอันสอง
เออ
อันสองครับพี่ตี
โอ้โหนั่นไงผมว่าแล้ว เออเขาพยายามที่คุมถุงชนคุณนะ เออ ไม่ยอมให้คุณแบบมีเล็กมีน้อยนะโอ้
ไอเวทอยู่ซ้ายมือ
แน่นอนครับไม่สิ้นลายไม่มีเส้น
ไอเวทเหรอพี่ไอเวทด้วยเหรอไอเวทด้วยเหรอ
จริงไหมครับที่จะไปย้ายศาสนา
ไอเวทอยู่นี่เหรอ
อันนี้จะมีลูกตอนไหนล่ะครับ มีลูกเหรอครับ
เออ
เวทเหรอ
แขกที่เข้ามานะครับ แล้วก็
ครับ
มาร่วมงานนี่คือไม่ได้มาร่วมงานฟรีๆ
เฮ้ยสุภัสเหรอสวัสดีครับ
อยากที่จะใส่ซองให้เจ้าบ่าวเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการ
เน้นเป็นเงินนะครับเน้นเป็นเงินนะครับ
เอาเป็นเงิน
ครับคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงคิดถึง
นิดนึงนะครับผม
ถึงครับพี่
เวทเป็นไงบ้างน้องสบายดี
สบายดีครับ
พี่ไปหาแล้วอยู่ฟีอยู่ที่ไหน
เพื่อได้
ไอ้นะครับ
อยู่ที่ไหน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 
342
ฟรีดอมเหรอ
ทุกคนเลยนะครับที่โอนมา
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนนะอยู่แรมยูนิตี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
คุณน้อง
นะคนละไม้คนละมือ
ไปหานะครับ
จ้านะครับเอาเป็นโอนนะครับ
ครับผม
ว่างๆให้บ้างครับพี่
ได้
น้องโอโซ
มึงไม่ทักกูมาบ้างอ่ะ
สี่เฮียนวย
สุภัสจะทักกูมาเลยสุภัสอะ
9อุ้ย6 ล้าน 9
ไอสุภัสทักว่าแต่ปัญญาอ่อนนะไอสุภัสอะทักแต่ปัญญาอ่อนนะสุภัสอะ
คาหี
เจอมุกพอดีอะดิครับพี่มุก
โอเคน้องโอเคน้อง
วิน585เอ้ยไม่ใช่
ใครอยากให้เงินสดให้ได้นะ
นี่เก็บไว้ได้กี่เลือดอ่ะ
ขอบคุณครับ
กระเป๋าอะไรนะพี่
โจเซฟซอนด้าโดโซ
342ครับ342
กระเป๋า342ครับแล้วแต่ศรัทธานะครับ
คุณเป็นแขก
ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ
อะไรครับ
ขึ้นไปโอ้ยไอ้เหี้ย
ซองให้เขาไหม
5 ล้านโอ้ยขอบคุณครับพี่ต่อ5 ล้านนะครับพี่ต่อ
มีใส่ซองไหม
โอ้ยขอบคุณครับสำหรับเฮียต่อขอบคุณครับ
พี่ใส่ซองด้วยเหรอวะ
ใช่เขาใส่ซองกันนะครับ342โอนได้ไหมมีในบัญชี
โอ้กูให้มันไป100 ล้านแล้วไอ้ตอนอะถามมันดิ
ขอบคุณพี่องครับ
ไม่นี่มันงานแต่งไง
กูให้มันไปแล้วมันยังไม่จ่ายกูเลย
อยู่ผม100 ล้าน
กูให้มันเป็น100 ล้านแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่พี่จะให้แล้ว
444ครับ
342ใช่ไหม342อันให้น้องหน่อย
ขอชิมเป็นซีครับ100 บาท
342ใช่ปะ
342ครับผมโทมัสขอบคุณครับไฮเฟกไฮเฟกโกด
เอาไปไป
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ฮะ
กูเองนี่แหละ
อดุลอะไรเนี่ยอดุลอะไรเนี่ย10 ล้านไอ้เหี้ยโอ้โหขอบคุณครับ
10 ล้านให้น้องให้น้องให้น้อง
ขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณพี่เปาด้วยครับยังอยู่กับผม100 ล้านอยู่เลย
เอาไปเลยน้องไปเลยเอาไปเลยน้องไปเลย
อุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับไม่เอาครับไม่เอาไปเลยครับไปเลยครับ
ผมให้เฮีย400ได้ไหมเฮีย
กูต้องเคลียร์ตู้เคลียร์ของกูเยอะมากอะเนี่ยหลายแสนนะนี่
เอา
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคนละ400 510 บาท1 บาทขอบคุณครับขอบคุณล้านหนึ่ง
แค่นี้ก็เป็นเงินแล้ว
ขอบคุณมักกะเหว่าสเต็ปโหดด้วยนะครับ1 ล้านนะครับ
เอ้ยตอนแรกอะไรนะน้องตอนแรกอะไรนะครับ
เสียเป่ายกนี่100 ล้านเหรอเสียเป่ายกนี่100 ล้านเลยเหรอ
เออ
สองครับโอ้ยโอ้เสียเป่ายกนี่100 ล้านเอ้ยขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห ซีรีน่าโรมานอฟเอ้ย1 ล้านขอบคุณครับขอบคุณ
แต่งบ่อยๆ
เซเว่นเซนนี่วินเทอร์เฟลอะไรเนี่ยยูตะจับแจ๊บขอบคุณครับ ลูนขอบคุณครับพี่เปาล้านหกอุ้ยขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวกูกดผิดกูกดผิดกูผิดเลขอะไรนะเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
342ครับพี่3 ID 342ครับ
เงินหมดแล้วแต่งงานใหม่จริงไหมครับวันนี้ที่เขา
ใช่ครับหากินกับงานแต่งครับผมจุ๊บจุ๊บขอบคุณครับ แต่งกับคนใหม่ด้วยนะครับ เฮ้ยโซดาครับโซดาขอบคุณครับ
เจ้าสาว
อุ้ยอุ้ยพี่เปา14 ล้านอุ้ยขอบคุณครับพี่เปา
ไปเลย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 ครับไปเลยครับ
โอ้ยยกนี้ให้อีก100 ล้าน
จะหมดบัญชีแล้ว
ฮัลโหลครับขอบคุณพี่เปาให้ผมหน่อยได้ไหมครับโอ้โห
ขอบคุณพี่เปาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ให้ได้ไอ้พวกนี้ให้ได้ไหมแชท
ยกนี้ให้ผมครับพี่
ไอ้พวกนี้ให้ได้ไหม
นะเดี๋ยวเรา
ขอบคุณ IU ด้วยนะครับ IU 5,000นะครับ อาทอย999ฮัก
มีราคามันมีราคาไหม
ฮักขี่อะไรเนี่ยครับฮักขี่แมนขอบคุณครับ
ฮะ มันมีราคาไหมเนี่ยเยอะไหมเยอะชิบหาย
จังเฮิร์ตจังแฮทเหรอครับขอบคุณครับ ปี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 ซอยทีอุ้ยขอบคุณครับปีปีซอยทีสโนโบ999ขอบคุณครับ ลิวต้า ลิวอะไร
ไอ้ตอนเรียกอะไรนะน้อง ตอนเรียกอะไรนะครับ
342ครับพี่ ขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยให้เบรกมาเป็นของผมครับพี่อีก12อัน
สุดยอดนะ
อุ้ยขบวนเครื่องเฮ้ยเป็นสี่หลังของครับพี่เปาของครับ ขอบคุณตาอัลเฟส4 4 4 4 4 4 4อย่างเดียวด้วยครับขอบคุณพี่เปาครับอุ้ยพวงมาลัยอีก6อันครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครมีพวก R35 แบบไม่ได้ขับแบบไม่ได้ใช้อุ้ยขอบคุณพี่เปาอีก4ชิ้นครับ เครื่องครับ โอ้
เฮ้ยกูมีทำไมเยอะแยะดิ
เดี๋ยวหลังจากงานแต่งก็จะไปเจอโต๊ะบาร์เลยนะครับผมจะเสียตอนได้นะครับที่นั่นนะครับ
งานจบตีหนึ่งนะครับงานจบตีหนึ่งนะครับอีก20 นาทีครับประมาณนั้นครับไม่เกินตีหนึ่งครับ
เจ้าสาวไปไหนครับเนี่ยผมรออยู่เนี่ยครับ
เจ้าสาว
เมื่อไหร่จะแต่งงานครับเนี่ย
พี่ต๊อด
ข้างหลังพี่
มันเยอะมากเลยนะของขวัญเนี่ยเยอะ
อะไรนะครับผม
อ่านแชทหน่อยครับพี่ หายไปแล้วเจ้าบ่าว
อ้าวเจ้าบ่าวกูหายไปแล้วอ้าว
เจ้าสาวเป็นไงบ้าง
ยังไม่มา
ไปไหนไม่รู้เนี่ยครับน่าจะแคสหรือเปล่า
แคส
ขอบคุณนะครับพี่เปาขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีต่อยินดีครับพี่เคลียร์ให้หมดเลยครับผม
ขอบคุณครับ อาติชื่ออะไรนะพี่เปา ข้างหลังอ่ะ
อับดุลเชียโบ
มานี่อีกแล้ว
เอาตัวนี้แทนใช่ไหม
เจ้าสาวยังไม่มาเลยครับ
ที่ผมอธิบายตรงนี้ก่อนนะทุกท่านเลย
ผมเคลียร์ของหมดแล้วแชทผมไม่เอาแล้วผมไม่เล่นแล้ว
มันจะพิเศษ
ผมให้ตอนหมดแล้ว
214ไอ้เลข ID 1423
เดี๋ยวเคลียร์ของในตู้ให้แกงด้วย ของกูเยอะไหมนี่
มี cutscene ด้วยพี่
เยอะไหมถือว่าเยอะไหมเนี่ย
อาจจะต้องไป recap ในช่องของเจ้าตัวเขาเอา
ขอบคุณนะครับ
cutscene สวยมาก cutscene สวยมาก
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ
วิดีโอแต่งงานใช่ไหม
ใช่ครับ
ข่วย เดี๋ยวว่าต้องไปเทของให้น้อง เยอะของผมเยอะเยอะมาก ถ้าจะเปิดกาชารอบล่าสุดอะ ของเยอะของเยอะ ไลฟ์ FiveM บ่อยๆนะครับก็อยากเล่นนะอยากกลับมาเล่น FiveM แต่แบบมาแนวแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็เคลียร์ของให้แกงได้ ใช่เหรอตอนดีใจเหรอ แต่เล่นได้เล่นได้เล่นได้ FiveM ไม่ติดหรอก เดี๋ยวไปเคลียร์ของให้ตอน ไอ้ต่วยเหรอได้ ใช่ใช่ น่าจะล้างตู้อ่ะ ก็ล้างตู้ให้น้องมันไปอ่ะ เออ แบบล้างตู้เดี๋ยวเอาของให้หมดเลยน่าจะเยอะเยอะจะเยอะน่าจะหลักหลายร้อยล้านนะ โอ้กูไม่เล่นแล้วแชทถ้าเล่นก็แนวแบบแนวฮาถ้ากูไปตีไปต่อยอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เล่นแล้วถูกปะล่ะ แนวฮาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะให้แบบไปตีไปต่อยไม่เล่นแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้วมันเปลืองเวลาผมขี้เกียจฝึกมีดฝึกไม้อะไรแล้ว มึงจะรู้อะไรกูไปเล่นไม้